จากนี้ไปอีก สี่ ปีเนี่ยเราจะต้องมีการที่เรียกว่า ทำอย่างไรที่เป็นการวางรากฐานในสำหรับ สี่ ปีข้างหน้านะคะในสำหรับการที่เรียกว่าโลกของการแข่งขัน แล้วก็โลกของการเสรีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดำเนินการเป็น สาม เรื่องหลักๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในเรื่องของตลาดหุ้น ที่เรามีบริษัทจดทะเบียนที่มีคุณภาพ บริษัทจดทะเบียนที่เรียกว่ามีความแข็งแรงเนี่ยเราจะเติมเข้าไปได้อีกอย่างไร เราจะทำให้เรามีบริษัทจดทะเบียนมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เรามี Market Cap ที่สูงขึ้น แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มบริษัทจดทะเบียน ก็คือการเพิ่มสินค้าเข้ามา บวกด้วยบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีหลากประเภทมากขึ้น เช่นมาจากต่างประเทศ หรือว่าเป็นบริษัทในประเทศไทย แต่ไปทำก็เรียกว่าทำความเจริญรุ่งเรืองในต่างประเทศจะกลับเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยนะคะ หรือจะเป็นสินค้ามาจากต่างประเทศเลยนะคะ มากไปกว่านั้นในเรื่องของตลาดอนุพันธ์เอง ก็จะมีการเชื่อมต่อกับตลาดต่างประเทศ เพื่อที่จะทำให้ เรามีลูกค้าที่ขยายไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยก็ในต่างประเทศด้วย และรวมไปทั้งในเรื่องของบริษัทที่เรียกว่าภาค เอส เอ็ม อี เราจะทำยังไงที่จะทำให้ตลาดทุนได้สามารถเป็นช่องทางระดมทุนของเขาได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการต่อยอด แต่ประเด็นถัดไปก็เป็นเรื่องที่บอกว่าเราจะสร้างอะไรที่จะเป็นฐานใหม่ให้กับกลุ่มงานของตลาดหลักทรัพย์ รวมทั้งเป็นฐานของอุตสาหกรรมตลาดทุนในประเทศไทยนะคะ เราเห็นในเรื่องของตลาดตราสารหนี้ เราจะทำอย่างไรที่เราจะร่วมพัฒนาไปกับผู้ประกอบการด้านตราสารหนี้ในประเทศไทย เราจะทำอย่างไรเราจะร่วมไปกับตลาดโภคภัณฑ์ สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ตลาดเหล่านั้นเนี่ยเป็นหลักนะคะ แล้วสามารถที่จะทำให้คนต่างประเทศก็มาซื้อขายในประเทศไทยได้ รวมไปถึงในเรื่องของบริการหลังบ้าน บริการต่อเนื่องทางด้านการชำระราคาการเคลียริ่งต่างๆ อันนั้นเนี่ยเราก็จะขยายตัวรวมไปถึงการที่บอกว่าเรื่องเหล่านี้ต้องบอกว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยมันมีเขาเรียกมาตรฐานต่างประเทศ อันนี้เราก็กำลังจะปรับปรุงให้เข้าสู่มาตรฐานต่างประเทศงั้นเราต่อยอดเราสร้างใหม่แล้วนะคะ อันที่สามก็คือว่าฐานนะคะผู้ลงทุนในประเทศไทย เราจะขยายฐานให้เป็นประโยชน์ต่อเขานะคะ ประโยชน์ต่อเขาคืออะไรว่าผู้ลงทุนของเราถ้าเราเริ่มต้นมีผู้ลงทุนที่เรียกว่าทำงานเราเรียก first jobber เนี่ยนะคะเข้ามาทำงานถึงคิดเรื่องแรกเลยคือลงทุน ลงทุนต้องเรียนอีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นนะคะ ลงทุนตามที่เขารับได้เข้าใจ นะคะรับได้คือเช่นบางคนอาจจะฝากธนาคารก็ได้บางคนอาจจะซื้อกองทุนรวมก็ได้บางคนใช้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ได้หรือบางคนถ้าเก่งแล้วเข้ามาซื้อขายหุ้นก็ได้มันจึงเป็นเรื่องอะไรที่ถ้าผู้เรียกว่าประชากรไทยสามารถมีเงินลงทุนได้สามารถที่จะมีชีวิตในอนาคตที่เรียกว่าบริหารจัดการตัวเองได้เราก็จะไม่เป็นภาระกับประเทศชาตินะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตลาดหลักทรัพย์หวังมากๆว่าเราจะเป็น เครื่องมือหนึ่งนะคะของ ประเทศในการที่จะทำให้คนในประเทศไทยมีความรู้ทางด้านการเงินสามารถที่จะลงทุนได้บริหารเงินลงทุนตัวเองได้